เลื่อยไฟฟ้า Masaru ตัว SCS-420 แบตเตอรี่เต็มๆตัดไม้เนื้อแข็งนะครับ มาดูว่าจะได้กี่ท่อน ตัวนี้เป็นไม้แดงนะครับ แล้วก็ดูขนาดของไม้เนี่ยค่อนข้างจะใหญ่มากๆเลย ระหว่างนี้ก็เดี๋ยวจะแจ้งสเปคของตัวเครื่องนะครับ ตัวนี้จะเป็นบาร์ 11 นิ้วครึ่ง มอเตอร์ brushless ความเร็วรอบอยู่ที่ 8,000 รอบต่อนาที แบตเตอรี่ตัวในคลิปจะเป็นแบต Power Turbo CM ก็เป็นท่อนที่ 3 แล้วนะครับสำหรับท่อนใหญ่ท่อนนี้ต่อไปจะเป็นท่อนที่ 4 นะครับ โอ้โห ต้องบอกได้เลยว่าไม้ตรงนี้คือมันหนาแล้วก็แก่นมันเยอะมากๆเลย เต็มที่แล้วครับแบตเตอรี่ 4 แอมป์ตัวนี้ก็ท่อนที่ 4 นะครับ ได้แค่ครึ่งหนึ่งแบตหมดพอดี ก็ตั้งใจลุยงานหนักให้เห็นเลยนะครับ ถ้าเกิดว่ากรณีฉุกเฉินอยากเอามาตัดไม้ลักษณะประมาณนี้ที่มีเนื้อแข็งๆนะครับ ก็คือตัดได้ประมาณนี้ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นพวกไม้สดไม้ทั่วไปเนี่ยสบายครับสำหรับตัวเลื่อยโซ่ตัวนี้เนาะแนะนำนะครับท่านใดที่หาเลื่อยโซ่ติดบ้านติดสวนไว้ใช้งานนะครับ รับประกันจากทางร้านแน่นอนอยู่แล้วครับ สนใจเลือกสั่งได้เลยมีราคาพิเศษครับ